สวัสดีทุกท่านนะคะพี่กัลมาไลฟ์ให้คำปรึกษา จำวันศุกร์แล้วนะคะวันนี้ศุกร์ที่8มกราคมค่ะ เดี๋ยวพี่กัลจะตอบคำถามนะคะ คำถามจากทางไหนก่อนดีนะคะทางเพจก่อนละกันนะคะ สวัสดี223ท่านทางเพจนะคะ ขอบคุณสำหรับ125แชร์นะคะ ท้อง35วีคแล้วแต่รู้สึกลูกไม่ค่อยดิ้น พอเข้าสู่ไตรมาสที่3ท้องจะแก่ท้องจะใหญ่นะคะช่วงท้องแก่ลูกจะตัวใหญ่พื้นที่ในมดลูกจะเริ่มเหลือน้อยการที่ลูกดิ้นแม่จะทำให้แม่ไม่ค่อยรู้สึกแม่จะต้องสังเกตดีๆหรือง่ายๆคือสังเกตหลังกินอาหารจะค่อนข้างเด่นชัดนะคะหรือตอนนอนพักเนี่ยให้สังเกตดีๆถ้าดิ้นแล้วรวมกันใน1วันไม่ถึง10ครั้งอันนี้ลองไปปรึกษาคุณหมอนะคะให้ไปหาคุณหมอนะคะ ท้อง7เดือนมีท้องแข็งทุกชั่วโมงเลยค่ะประมาณ5นาทีแล้วก็หายอันตรายไหมคะ ถ้าเจ็บท้อง10นาทีครั้งหนึ่งในท้อง7เดือนนะคะ ให้ไปหาคุณหมอเพราะจะเป็นเรื่องของการคลอดก่อนกำหนดค่ะ ไปโรงพยาบาลนะคะ พี่กัลจะพยายามไล่ไปที่คำถามแรกๆน้ำนมหดทำยังไงจะกลับมาเหมือนเดิมนะคะถ้าน้ำนมหดนะคะให้เพิ่มรอบการปั๊มรอบการระบายน้ำนมนะคะ หรือเพิ่มการระบายน้ำนมด้วยนะคะเช่นคุณแม่เคยปั๊มอยู่5รอบแม่อาจจะต้องกลับมาเป็น 6-7 รอบและทำ PP วันละ2รอบนะคะร่วมกับกินอาหารบำรุงน้ำนมค่ะประมาณ2อาทิตย์จะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงระยะเวลาในการกู้น้ำนมนะคะ ปั๊มนมด้วยมือกับบีบด้วยเครื่องนะคะแบบไหนดีกว่ากันนะคะ ถ้าเป็นระยะแรกเกิดนะคะแรกเกิดถึงประมาณ1เดือนแรกนะคะการใช้เครื่องปั๊มนมมันจะเหมือนการดูดของลูกแล้วก็น้ำนมจะออกดีกว่านะคะแต่ถ้าน้ำนมมาดีแล้วแล้วคุณแม่ บีบนมได้เป็นกระตุ้นจี๊ดเป็นบีบนมได้เกลี้ยงเต้าการบีบนมด้วยมือก็ดีนะคะเท่าๆกับการปั๊มนมนะคะจริงๆแล้วคืออาจจะดีกว่าด้วยซ้ำเพราะอาจจะทำให้เกลี้ยงเต้ามากกว่าเครื่องปั๊มนมค่ะนะคะ ฝังเข็มแบบ3ปีประจำเดือนจะมาตอนไหนคะ คือปกติฝังเข็มมันจะมีทั้งประจำเดือนมากับปิดกระปอยแล้วก็ประจำเดือนไม่มาได้ค่ะคุณแม่นะคะ ถ้าประจำเดือนไม่มาก็ได้นะคะแต่บางครั้งถ้าคุณแม่เลี้ยงลูกด้วยนมแม่ก็ไม่มีประจำเดือนจากการที่ลูกดูดนมแม่ด้วยนะคะ ถ้าหยุดปั๊มนมแล้วให้น้องเข้าเต้ากลางคืนน้ำนมจะหดไหมคะน้ำนมก็จะมีแค่น้องกินตอนกลางคืนค่ะมันก็จะหดไปช่วงกลางวันนะคะ แม่เจ็บหัวนมทำยังไงดีถ้าลูกดูดเต้าก่อนอื่นนะคะกรณีที่ให้ลูกกินนมแม่แล้วเจ็บหัวนมดูก่อนว่าถ้าลูกดูดเต้านมแม่ลูกดูดนมถูกวิธีไหมนะคะงับแค่หัวนมหรือเปล่านะคะดูดถูกวิธีคือต้องงับถึงรานนมนะคะ ดู2ดูว่าลูกมีพังผืดใต้ลิ้นไหมนะคะ3กรณีที่เด็กดูดขวดมาแล้วกลับมาให้ดูดเต้าอาจจะทำให้คุณแม่รู้สึกเจ็บนะคะได้นะคะถ้าลูกไม่ได้ดูดเต้านมแม่ใช้การปั๊มนมหรือแม่ใช้การปั๊มนมร่วมกับการที่ลูกดูดเต้าให้คุณแม่ดูว่าเราใช้เครื่องปั๊มนมแรงไปไหม เปิดเบอร์แรงเกินไปไหมนะคะ กรวยปั๊มนมเล็กเกินไปใหญ่เกินไปไหมนะคะหรือว่ากรวยปั๊มนมบางกรวยที่มันเป็นเหมือนกรวยต่อแล้วก็มีซิลิโคนครอบ แล้วเวลาปั๊มนมมันจะครูดกับหัวนมอันนี้ก็จะเจ็บนะคะลองเอาออกนะคะ หรือถ้าแม่ใช้กรวยบางเครื่องปั๊มนมสมัยนี้มันจะมีเป็นกรวยซิลิโคนที่เกาะกับเต้าได้โดยที่ไม่ต้องจับ อันนั้นบางคนก็ใช้แล้วเจ็บ ใช้แล้วเขียวช้ำก็มี ถ้าเจ็บนะคะถ้าปั๊มนมแล้วเจ็บ มีแผลด้วยหายาทาหยุดปั๊มเปลี่ยนเป็นบีบมือแต่ห้ามหยุดการระบายน้ำนมนะคะไม่งั้นจะเกิดปัญหาอย่างอื่นตามมาแน่นอนเลยค่ะเรายังคงต้องระบายน้ำนมโดยการให้ลูกให้บีบมือนะคะวันก่อนถ้าจำไม่ผิด ไม่รู้ไปอ่านที่ไหนมามีคนพูดว่าถ้าหัวนมแตกนะคะให้หยุดให้ลูกดูดแต่เป็นปั๊มนมแทนไม่ใช่นะคะอันนี้ไม่ใช่เลยนะคะเครื่องปั๊มเนี่ยเจ็บกว่าลูกดูดด้วยซ้ำนะคะให้ลูกดูดเนี่ยลิ้นของลูกถ้าลูกดูดเป็นเนี่ยลิ้นของลูกเขานิ่มกว่าเครื่องปั๊มกว่ากรวยปั๊มด้วยนะคะลิ้นเขาจะไร้นมนะคะก็คือลูกดูดดีกว่าให้ปั๊มแน่นอนเบากว่านะคะดังนั้นถ้าหัวนมแตกหยุดปั๊มให้ลูกดูดอย่างเดียวก็ได้ถ้าลูกไม่ดูดกรณีลูกไม่ดูดเต้าให้ใช้การบีบมือแทนค่ะนะคะ ประมาณ 1-2 วันเนี่ยก็จะดีขึ้นและอย่าลืมทายารักษาหัวนมด้วยนะคะทายา แผลนะคะสำหรับรักษาแผลที่หัวนมถ้าหาไม่ได้ ง่ายๆเลยร้านขายยาใกล้บ้านยาทาแผลในปากช่วยได้แต่ว่าต้องเช็ดก่อนตัวนี้ต้องเช็ดก่อนยาทาแผลในปากต้องเช็ดก่อนที่จะมาปั๊มนมหรือว่าให้ลูกดูดนะคะ ตอบซะยาวเลยนะคะพี่กัล ก็หมดเวลาแล้วนะคะเดี๋ยวเจอกันอีกทีวันจันทร์นะคะวันนี้ต้องขอบคุณทุกช่องทางค่ะอย่าลืมนะคะก็คือไปดูสารบัญเพจพี่กัลก่อนถ้ามีคำถามนะคะเราจะได้มีหาคำตอบด้วยตัวเองก่อนนะคะเพราะว่าเผื่อพี่กัลตอบไม่ทันใจนะคะวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะคะวันนี้พี่กัลไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ